สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่สองเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขดนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้อ่าไปได้ทั้งสองอย่างนะคะพี่น้องคะไปได้ทั้งสองอย่าง อ่าอย่างใดวติพี่น้องตำลาวมื้อแรกนี่กับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแนวทางของปู่นี่เป็นแนวทางความฝันเฮาก็บ่รู้ว่าสิไปอันใดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าปู่เราบอกรัฐบาลไทยนี่แหละแต่ว่ามาตำลาวดีดีพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอ่าให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาทั้งสองอย่างนำไปพิจารณามื้อแรกนี่ก่อนเลยนะคะอันดับแรกอ่าไอซิวสุฟังนะคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะตำลาวตำลาวนะคะของปู่เขามาเป็นเจ็ดสี่ค่ะพี่น้องปู่เราให้ เจ็ดแปดสี่นะคะเขามาเป็นแปดสี่ ตรงๆนะคะพี่น้องคะเขามาเป็นแปดสี่ตรงๆนะคะพี่น้องคะรู้สึกไอซีว่าผิดหรือเปล่าเห็นว่าเจ็ดสี่หรือเปล่าเมื่อกี้พี่น้องคะอ่านั่นแหละเขามาเป็น แปดสี่ตรงๆปูแล้วให้เจ็ดแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับตำลาว นะคะพี่น้องคะบัดนี้เว่าถึงรัฐบาลไทยค่ะรัฐบาลไทยนะคะปูแล้วให้สองหนึ่งห้าค่ะสองหนึ่งห้าเขามาเป็นตัวตัดเลนหาสองนะคะพี่น้องคะแนวทางของปูนี่เขาทั้งตำลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยมาติดตามต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทั้งสองอย่างค่ะเป็นมื้อแรกนี่ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณามื้อแรกนี่ก่อนนะคะแล้วก็จนฮอดถึงมื้อวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามต้องก่อนคือเก่านะคะปู่คะ
โอ้มีคนใจลำบ่น้อน้อปู่ก็ ตีไปทั้งเทิงปุ่นปู่มันก็ตีมาทั้งใต้ โอ้มันก็ให้ครับอยู่มือสิออกก็เลย
ค่ะ
สามหาเม็ดเดียวเลย แต่ว่าตัวยึดให้ที่ปู่จำจังไหนขึ้นจังไหนก็ขึ้นบ่ออกไหม
ค่ะ
มันตัวไหนเนาะคือจังไหนก็บ่ออกมันไป จับเอาตัวท้ายมันจับบ่ถือก็ใครบอกเอาหลุดซะเนาะ
อุ้ยถ้าสาม สามหาแล้วก็รูดมาเนาะปู่เนาะรูดหนึ่งจากหนึ่งมาถึง ศูนย์เลยเนาะ จากศูนย์มาถึงเก้าเลยเนาะ
บ่คันปู่ เออคันปู่เอาทั้งเทิงแล้วก็มาเอาทั้งใต้ทั้งไทยปู่ปัญญามันหลายตัวบัดนี้แต่ว่าปู่ก็เลยมั่นใจว่าตัวเดียวสามหานี่วงกลมแดงเลยฮะที่มันมาลางจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาบนซะบัดนี้ตัวสามเพิ่นโอ้คิดจังไดก็บ่ได้คิดจังไดก็บ่ออกเอ๊ะ บัดเล่าผู้จังเขาแล้วสามตัวแตกแล้วจังนี้อายุน้องชายก็เลยปู่ก็คือเอาแม่นอยู่ อายุห้าสิบเจ็ดปีกันเอาน้ำตะของใส่เก่ากันเข่าสามตัวเลยไหม
ค่ะ
เล่าเมื่อนั้นไหม
ค่ะปู่
ให้ว่าจากวันที่หนึ่งจนฮอดวันที่โอจากวันที่สิบหกจนฮอดวันที่หนึ่งว่ามันเขาแทบทุกคลิปนะเล่าไหม
ค่ะ
เขาเฟียนบ้านดียังวะว่าอันหวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ
ว่าจะเลขออกปั๊บปู่ก็ให้ไปซื้อกล้วยกับน้องเขยกันเก่าวันซีกับเขาเลยแม่นมาล่ะ
ค่ะ
อืมเก่าวันซีเฮาก็ตีอันเก่าวันซีเขียนนั่นใส่กันบัดรุดมากก็มาเข้าสี่ศูนย์อีก
ค่ะ
บัดรุดก็มาเข้าสามตัวอีกกันเจ็ดห้าเก้าอีกบัดนี้แม่แต่บ่นำบัดเมื่อเราสิออกกันปู่มาจุดธูปวันที่สามสิบก็มาเข้าอีกกันแปดสี่บัดนี้แม่
ค่ะ ค่ะปู่
โอ้ยมัดมัดกันทั้งสองสัปทั้งกันจากวันที่สิบหกมาจนมาฮอดวันที่หนึ่งทักเวง
ค่ะ
ปานนั้นยังบ่มีผู้ใดนำอยู่แค่ปูนก็ได้ตกจากถุงพุ่นละผู้บาเพิ่นก็เลย
ค่ะ <laughs>
ไปถือเพิ่นใดก็บ่มีผู้ใดนำ
ค่ะ
บ่มีผู้มีบุญนะ
ค่ะ
บ่มีผู้มีบุญเลยอันซื้ออันซี่แผกใส่เทใส่วัด
ค่ะ
ขนาดเลขก็ให้ถืออยู่จุดธูปก็แปดสี่ตรงๆเนาะเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
นี่มันหาผู้มีบุญยากแท้เนาะผู้ว่าอยู่
ค่ะ
ขนาดบอกคักๆจุดธูปขอปู่คักๆกันเพิ่นก็ให้คักๆก็บ่มีผู้ใดนำจักบาทซะนี่แหม
ค่ะ
คือเป็นเพิ่นได้อยู่เพิ่นมาทำบุญกับบ่รู้ดอกว่านี่ก็เลย
ค่ะปู่
สิได้ น้อยได้อาจจะได้น้อยได้หยังก็บ่ว่ากันดอกว่าเนาะแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะปู่ค่ะ
ผู้ก็เป็นผู้โปรดภัยซื่อๆดอกกันอาจจะผู้ใดได้หลายๆก็จังไปทำนำก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกว่า
ค่ะ
ผู้ก็โปรดภัยให้ผู้ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้พุ่นละ
ค่ะ
อยากให้เพิ่นวิทย์หนี้วิทย์สินพุ่นละผู้ให้ไปก็เลย
ค่ะ
ไม่แปดสี่ตัวเดียวกันพันคูณพันเบิ่งเถอะแม่แม่นบ่
ค่ะปู่
มันสิได้หน่อยบ่แม่นบ่
ค่ะ
ปู่ก็บ่อยากเว้าไปจังซั่นนะมันสิว่าคักโพดนะก็เลยแล้วแต่ดวงผู้ใดสิเอาได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็ให้ถือคักอยู่ให้แม่นคักอยู่จังเพิ่นเอาอันคอมเมนต์มาเพิ่นก็โอ้ยสิขนาดคนสิเห็นอยู่ก็บ่ได้ซื้อจังซี่เนาะ
ค่ะปู่
ดวงเพิ่นบ่ทันฮอด
ค่ะ
เอาเอามื้อนี้เราเว้าเรื่องเขาความฝันเขานั่นเว้าแต่เรื่องเก่าเลยพอได้เวลา
ค่ะปู่คะ <laughs>
หมู่บ้านนี่ก็คันแม่นปู่เอาตั้งแต่อันอันนั้นสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามห้าสองที่ก็สิเต็มเต็มเลย
โอ้ยเป๊ะเลยล่ะค่ะปู่เพราะว่า
ว้ายสามตัวล้วนแล้วคันผู้นั่นว่าเพิ่นให้ผู้ก็จำได้ครับเนาะเว้าขึ้นที่แรกสามสามหยังสามห้า ตัวสุดท้ายมันตัวไหนมันที่ปู่ขึ้นบ่ออกคนบอกทั้งสามตัวเด้เมื่อวานนี่
ค่ะ
เมื่อยังมื้อเช้าเมื่อวันที่หนึ่งเมื่อวานนี่เพิ่นบอกสามตัวเลยเด้ยังมาดวงปู่ก็บ่ทันได้มาเป็นดีครั้งแล้วก็ยังเข้ายากแท้รัฐบาลไทยสามตัวนี่ซั่นเด้
ค่ะ ค่ะปู่
ปู่มันลืมบอกว่าเอาลูกตัวเด้อเด้อตัวหายมันเอาศูนย์จากเก้ารวดปู่ลืมว่า
ค่ะปู่
โอ้ปู่มันไปเล่นแล้วเลยเอาเจ็ดเอาแปดเอาเก้าคนไปเฮ้อ
ค่ะปู่
ปู่มันลืมมาทั้งไตนะเอาศูนย์เอาหนึ่งเอาสองมันสิโอ้ยสามตัวตรงๆเลยเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
เพิ่นก็ให้มาถือหลักคืออายุน้องไส้นะ
ค่ะ
ผู้พัดน้องไส้ตายกันอายุมันก็ห้าสิบเจ็ดปีกันปู่มาเอาเก้าใส่มันก็เข้าเล่าเต็มๆแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ให้มาสามห้าแล้วก็เอาตั้งแต่ศูนย์ไปฮอดเก้ามันก็เข้าทั้งตัว
ค่ะปู่
ปู่ก็เริ่มคือพ่อนี่ก็เลยเมื่อวานก็เลยอย่างมันหลายตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาเอาความฝันปู่เด้อบัดนี้เด้อฟังดีๆเด้อ
ค่ะ
ไปได้เวลาไปล่ะ
ใกล้แล้วค่ะปู่
พอได้วะ
ได้ค่ะ
บอกความฝันให้ฟังจักหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ปู่ฝันว่าไปเก็บเห็ดไหม
ค่ะปู่
ไปเก็บเห็ดแต่ว่าเห็ดจังไรว่าคนเทกไว้เป็นกองเลยวันนี้แม่ใหญ่ครับเดินอยู่ไหม
ค่ะ
เห็ดคนเก็บมาแล้วเนี่ยแต่ว่าแหงเทกใหญ่ไว้
ค่ะ
ไปนำกันหลายคนอยู่เนี่ยแต่ว่าผู้ว่าสิเอาเขาเจ้าว่าบ่แม่นเห็ดเบี้ยบ่ท่านผู้จังนึงก็เลยว่าเว้าขึ้นเอาเห็ดเบี้ยจังไหนเบิ่งมันก็เป็นเห็ดกินได้อยู่นะผู้ก็เบิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นั้นก็บ่เอาผู้นี้ก็บ่เอามันสิเป็นคือเลขนี่ผู้ผู้นั้นก็บ่ซื้อผู้นี้ก็บ่ซื้อ
<laughs>
บอกถึงผู้นั้นก็บ่ซื้อวันนึงคือแปดสี่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยละดอกนี่มันงามกว่าหมู่ว่าซั่นว่าปู่ก็หยิบเอาดอกเดียวนึงบัดนี้แหม
อืม
ดอกมันงามกว่าหมู่วะมันจังได๋ก็เอาดอกนี่แหละว่าซั่นมันงามปานนี้ซั่นดอก
ค่ะ
หยิบเอาดอกเดียวปู่ก็เลย
ค่ะ
ปู่ปู่ก็เลยสิตีว่าหาหนึ่งเนี่ยบัดนี้
ห้าหนึ่งค่ะปู่
เออเมื่อเป็นหาเห็ดเป็นดอกหนึ่งแม้แต่ว่าเห็ดมันน้ำหยังฮะ
เฮ็ดก็ห้ากับหกแล้วติค่ะปู่ เฮ็ดเนาะ
จับเอาได้สามตัวนะอาจจะมันเข้าสามตัวอีกแต่ว่าปูว่าเมื่อปูนี่เป็นหาเห็ดนี่เป็นหนึ่งผู้เอาดอกหนึ่งละ
ค่ะ
มันจะเป็นหยังเอาเมื่อมันสิมาน้ำกันครับปั่นเพี้ยนกันครับรัฐบาลถ้าเอาหาหนึ่งหาสองไว้สักเพียง
เอาเลยค่ะปู่แม่นอยู่ค่ะปู่
ห้าหนึ่งห้าสองเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนี่เอาตัวใดใส่ซะนี่
แต่ว่าน้ำปูนี่ปกติน้ำปูก็เป็นหาอยู่แล้วบ่คะ ปกติที่ปู่ฝันเห็นเจ้าของนี่ก็สิเป็นหา
แม่นะปู่ก็เป็นเป็นหาอยู่แล้วก็ผู้ผู้ฝันกับผู้กับเป็นฆราวาสส่วนผู้ฝันก็เลยว่าเป็นพระคือคือมือน้องไส้ไทยนะ
อืม
เมื่อน้องไส้ไทยผู้เป็นพระเนี่ยผู้จึงตีใส่เก่าเนี่ยนะ
อันนี้ปู่ก็เป็นหาคือเก่าแล้วนี่
แต่ว่า แม่นงวดนี้เป็นฆราวาสไหม
มันก็สิบ่ <laughs> มันก็สิบ่มีหาสองตัวติครับปู่
หาหนึ่งหาบอก
เออเพราะว่ามือมือปู่ก็เป็นหาเนาะแล้วก็ปู่ก็เป็นหาน่ะนะค่ะ
แม่น แม่นเมื่อผู้เป็นหาเห็ดเป็นหนึ่งอยู่แล้วผู้เอาดอกเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเห็ดมันเป็นน้ำอย่างเห็ดที่มันตีซอยน้ำ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ตีหาหนึ่งละหาหนึ่งหาสองละผู้ตีไว้นี่
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนั่นเจียวตัวใดใส่เท่านั้นละ มันเกิดคือกันกับมันนี่แหละครับสามหานี่แหละ <laughs> สามหาแล้วก็ยังใส่มานี่ เพราะว่าเพิ่นให้ผู้ตีได้แค่สองตัวนะ
ค่ะ
เมื่อเป็นหาเห็ดเป็นหนึ่งผู้เอาดอกเดียวอันไหนเห็ดมันเป็นน้ำหยัง หอดิหอนี่เห็ดนี่มันเป็นหยัง
หอกะเฮ็ดกะสิหกแล้วเนาะค่ะปู่หาก็ได้หกก็ได้หรือเปล่าค่ะปู่คะ
เอาหกซะเนาะ
แม่นค่ะ
เอาหกเอาหานี่ละเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเตรียมโทรศัพท์เด้อบัดนี้นะผู้เป่าเตรียมโทรศัพท์เด้อเพราะว่าผู้ฝันเกี่ยวโทรศัพท์นำแต่ว่าจักเปิดฝันมาจังไหนแต่ว่าเห็นเกี่ยวโทรศัพท์นำเบอร์ลงท้ายของผู้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
หกแปดสาม
ค่ะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยดิเบอร์สองแปด เจ็ดสาม
ค่ะ
มีสองเบอร์ผู้ฝันเกี่ยวโทรศัพท์นำแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฝันจังไหนแต่ว่าฮู้ว่าคือจัง เรื่องโทรศัพท์คือสิแปลโทรศัพท์จังซี่ล่ะ
ค่ะ
อันอันนี้จำบ่ได้แน่นอนแต่ว่าเกี่ยวโทรศัพท์เกี่ยวในเลขในโทรศัพท์มันเอาไว้
ค่ะปู่
ผู้ก็ได้เอาเลขไทยไว้เนี่ยมันมีสองเบอร์ของกูสองซิม
ค่ะ
หกแปดสามกับ แปดเจ็ดสาม
ค่ะ
อันผู้เก็บเห็ดนั่นก็ ห้าหนึ่งห้าสองละ
ค่ะ
อืม ก็สิมีตัวนี้ละได้เวลาไปละ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอา
ปู่อันนี้ไป
ผู้กับฝันฝันกัน
ล่องล่องไป
ฮะ
มื้อแลงเบิ่งก่อนดีค่ะปู่หรือว่าสองอย่างเลยค่ะเนี่ย
เอาสองอย่างรถเพราะว่าต้องเอาเพียนบ้านน้ำเห็นว่าคลิปที่ปู่ฝันว่าเห็นนั่น โยมไม่ยิ่งเห็นว่ามันออก อายุของเพิ่นเลยเห็นว่าห้าสิบสองปีอะบ่เอาอายุเห็นว่า
ค่ะ
อืมปู่เอาแท้นั่นแม่นบ่มันก็เข้าสองตัวทะเลนบ่แม่นบ่
แม่นค่ะปู่มันเข้าสองตัวตะเลนค่ะ
เออมันเข้าสองหาแม่นบ่หาสองแม่นบ่
ค่ะ
อืมนั่นแหละมันก็เข้าอยู่เพราะว่าปู่ปู่ก็ตีเอาจังซั่นล่ะแต่ว่าคันปู่ตีเอาอายุเพิ่นห้าสิบสองปีบ่แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาอายุใส่นำนะ
ค่ะ
คันเอาอายุใส่นำนี่เป๊ะเลยว่าเด้อ เขาเต็มๆได้ห้าสิบสองปี
<laughs> ค่ะปู่
เออเอามีโชคมีหมันมืดนี่ก็เลย
ค่ะ
เอาไปเที่ยวเล่ากันเด้อ
ค่ะปู่
ว่าเอาลงรัฐบาลแล้วเอาไปเปลี่ยนบ้านนำเป็นสองคลิปรถก็เป็นสองอย่างรถ
ได้ค่ะ
ผู้ฝันต่องวดจังซี่อาจจะเป็นรัฐบาลนำ
ค่ะ
เขาก็เอาไปเที่ยวเปลี่ยนบ้านนำเพราะว่ามันมีสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทางรัฐทางล่างนี่มันเข้าดีครับของปูนะ
ค่ะ
เอาผู้ที่ไว้บ้านไหน ทั้งเอฟซีเอ็มมันสุขุสุคน
ค่ะ
มือแรงบ่
มื้อแลงค่ะ
เออเอามือแรงแห้งๆปังๆพากันเลยค่าปลาทูค่าปลากระป๋องน้ำสุขุสุคนกันบ่ซื้อน้ำปูก็เลยพ่อได้ค่าปลากระป๋อง
ค่ะปู่
<laughs> พากันบ่มีบุญได้ซื้อซี่แพ็คเที่ยวละพันสองพันเถอะเด้
ค่ะ
เอาพ่อได้ค่าปลากระป๋องค่าน้ำปูน้ำปลาค่าผงชูรส
ค่ะ
เอา แห้งๆปังๆมือแรงก็เลย
ค่ะ
นะเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้อ่าต่องวดทั้งรัฐบาลไทยและก็ตำลาวนะคะเพราะว่าแนวทางของปู่เป็นความฝันก็บ่รู้ว่าอ่าสิไป อ่าตำลาวหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าทุกเทื่อแนวทางของปู่เนี่ย มักเข้ามาเป็นตำลาว ตลอดเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เขามาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนยันฮอดมื้อวันที่สิบหกนะคะตำลาวนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยให้ไว้ทั้งสองอย่างเนาะพี่น้องแอดก็เขียนไว้ให้พี่น้องทั้งสองอย่างค่ะทั้งรัฐบาลไทยนะคะอันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะอีกอันนี้ก็คือตำลาวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตำลาวแอดเขียนไว้ทั้งสองอย่างนะคะพี่น้องคะพอพี่น้องสิเห็นว่าเอ้าตำลาวคือสิมีหกห้าอันนี้แอดเขียนเองเด้อพี่น้องเด้อหกห้าหกหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้านี่แอดแปลจากความฝันของปู่นะคะพี่น้องคะของปู่มีหกแปดสามแปดเจ็ดสามห้าหนึ่งกับห้าสองพี่น้องคะอันนี้อ่าแอดแปลไว้ต่างหากพ่อพี่น้องบ่ต้องเบิ่งก็ได้ตัวนี้นะคะพี่น้องคะแอดแปลไว้นะคะพ่อพี่น้องคะแต่ว่าของปู่แล้วมีประมาณนี้หกแปดสามแปดเจ็ดสามห้าหนึ่งกับห้าสองนะคะพี่น้องคะเอาแอดให้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ไปได้ทั้งสองค่ะทั้งรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ตำลาวแรงนี่นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะมาเบิ่งตำลาวของปู่นะคะตำลาวของปู่เนี่ย งวดที่ผ่านมาอ่าปู่เราให้เจ็ดแปดสี่นะคะ เขามาเป็นแปดสี่ตรงๆนะคะพี่น้องคะเขามาเป็นแปดสี่ตรงๆเลยนะคะบัดนี้นะคะอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของปู่เราก็เขาดีพี่น้อง อันนี้ตำลาวเนาะพี่น้องเนาะตำลาวนะคะ เขามาเป็นแปดสี่ค่ะบัดนี้รัฐบาลไทยของปู่นะคะ เขาตัวตัดเลนนะคะ ปู่เราให้สองหนึ่งห้านะคะพี่น้องคะเขาเขามาเป็นตัวตัดเลนหาสองนะคะ รัฐบาลไทยปู่เราก็เขาตำลาวปู่เราก็เขานะคะ โดยเฉพาะตำลาวเนี่ยปู่เราให้รัฐบาลไทยนี่ไปตำลาวดีดีพี่น้อง ให้พ่อพี่น้องอ่านำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางของปู่นะคะ พี่น้องคะรัฐบาลไทยก็ได้ตำลาวแรงนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีแตะเงือพี่น้องอย่าเพิ่งรำคาญไอ้เด้อมีแตะเงือ <laughs> พอพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางอ่าทั้งสองอย่างบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวนะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ปู่เราบอกรัฐบาลไทยนี่แหละแต่ว่ามาตำลาวก่อนตลอดเลยนะคะไปพี่น้องคะเอาขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ